คุณจะไม่มีวันขายสินค้าได้ ถ้าลูกค้าไม่ซาบซึ้งในคุณค่าของสินค้านั้น นี่เป็นบทเรียนการตลาดบทแรกที่นักประดิษฐ์อย่างโมริตะได้เรียนรู้ อากิโอะ โมริตะ ผู้ก่อตั้งโซนี่แบรนด์แรกของชาวเอเชีย ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกจนกลายเป็นบริษัทญี่ปุ่นแห่งแรกที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก โซนี่ถูกยกย่องในฐานะเป็นแบรนด์ที่มีนวัตกรรมสูงสุด เป็นแบรนด์ต้นกำเนิด Walkman ที่สร้างยอดขายถล่มทลาย และทำให้ชีวิตการฟังเพลงของคนทั่วโลกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จนชื่อของโมริตะกลายเป็นบุคคลในตำนานแห่งทศวรรษที่ชาวต่างชาติหลายคนรู้จักเขามากกว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเสียอีก โอเคค่ะ คราวนี้เรามาทำความรู้จักเขาในช่วงในวัยหนุ่มๆกันบ้างนะคะ ในวัยหนุ่มนั้นโมริตะเป็นเพียงนักศึกษาที่เรียนไม่จบ เพราะเกิดสงครามโลกขึ้นมาแทรกเสียก่อน เขาจึงต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารหลายปี ก่อนจะปลดประจำการกลับมาหางานทำในบ้านเกิด สมัยก่อนก่อตั้งโซนี่โมริตะคิดสร้างเครื่องบันทึกเทปขึ้นมา เพราะหวังว่าจะขายเอาเงินมาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว แต่สิ่งประดิษฐ์ของเขาก็กลับถูกคนญี่ปุ่นมองว่ามันจะเอาไปทำอะไรได้ล่ะ แถมยังราคาแพงเกินกว่าจะเป็นของเล่นสำหรับคนในครอบครัวเสียอีก นี่ก็เป็นบทเรียนการตลาดบทแรกที่นักประดิษฐ์อย่างโมริตะได้เรียนรู้นะคะ นั่นก็คือคุณจะไม่มีวันขายสินค้าได้ ถ้าลูกค้าไม่ซาบซึ้งในคุณค่าของสินค้านั้น บทเรียนอันมีค่านี่เองนะคะ ที่ทำให้โมริตะใช้กลยุทธ์การตลาดที่จัดว่าล้ำสุดๆสำหรับโลกยุคครึ่งศตวรรษก่อนในตอนที่เขาประดิษฐ์เครื่อง Walkman หรือว่า Walking Stereo ซึ่งเป็นชื่อที่เรียกตรงตามคุณสมบัติเลยนะคะ ก็คือเดินไปฟังไป แน่นอนว่าต้องนับเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดามากๆเลยนะ เพราะว่าตอนแรกที่โซนี่ประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมา ก็มีเสียงกังขาประมาณว่าใครมันจะไปอยากฟังเพลงส่วนตัวขนาดนั้น ซึ่งโมริตะเขาบอกว่าลูกค้าไม่รู้หรอกว่าตัวเองต้องการอะไรจนกว่าจะได้เห็นสินค้านั้นๆ รู้ไหมคะ ประโยคนี้กลายเป็นประโยคอมตะ เป็นวลีอมตะที่แม้สตีฟ จ็อบส์ก็ยังเอามาพูดเลยนะคะ ส่วนสตีฟ จ็อบส์ก็พูดประมาณนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะมีสำเนียงที่ดุดันมากกว่า เพราะว่าเขาก็บอกว่าจะไปถามลูกค้าทำไมว่าพวกเขาอยากจะได้อะไร พนันกันได้พวกนั้นไม่รู้หรอกว่าตัวเองอยากจะได้อะไร นี่ก็เป็นคำพูดของสตีฟ จ็อบส์นะคะ โอเค กลับมาที่โซนี่นะคะ บริษัทโซนี่ได้เริ่มต้นเปิดการขายด้วยการว่าจ้างหนุ่มสาวทำทีเป็นสวมเจ้า Walking Stereo เดินเพ่นพ่านไปทั่วย่านกินซ่า ย่านกินซ่าเหมือนเป็นถนนคนเดิน มันเป็นย่านของคนที่ไม่ว่าใครจะไปญี่ปุ่นก็ต้องไปเดินย่านนี้นะคะ เพราะว่ามันมีของแบรนด์เนม มีของกิน มีของใช้ มีนักท่องเที่ยวไปเดินกันที่ย่านนี้ทั่วเลย รวมถึง การให้สำนักงานของโซนี่ในอังกฤษและอเมริกาไปใช้เจ้าสิ่งนี้ ก็คือไอ้ Walking Stereo นี่แหละ นอกจากนี้แล้วก็วางแผนส่งตัว Walkman ไปให้คนในวงการบันเทิงที่ทรงอิทธิพลทั้งดารานักร้อง บรรณาธิการสิ่งพิมพ์ใหญ่ๆ รวมทั้งพวกโปรดิวเซอร์ชื่อดังนะคะ ไปทดลองใช้ถึงกว่า 100 เครื่องทำให้เกิดกระแสปากต่อปากถึงความสะดวกสบาย และก็ดูทันสมัย ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของ Walkman อย่างมากมายมหาศาลนะคะ เพียงไม่กี่ปีให้หลัง เขาก็พิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีนี้เป็นจริง เมื่อ Walkman ฮิตถล่มทลายกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่เติบโตเร็วที่สุดในยุคประวัติศาสตร์ โซนี่สามารถขายมันได้ถึง 30,000 เครื่องในช่วง 2 เดือนแรก ก่อนจะขยายไปเป็น 50 ล้านเครื่องในช่วง 10 ปีต่อมา และแน่นอนนะคะว่าไปมากกว่าหลายร้อย หลายพันล้านเครื่อง ถัดมา ทั้งโมริตะและสตีฟ จ็อบส์เองต่างก็ได้ล่วงลับไปแล้วนะ ในขณะที่เรื่องราวประเภทนี้ก็ยังคงเกิดขึ้น และสร้างคนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นมหาเศรษฐีของโลกอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มีคนทั่วโลกที่มองข้ามช็อตไปข้างหน้า และเล็งเห็นหนทางแห่งความร่ำรวยด้วยสายตาที่ยาวไกลกว่า หรือว่าพูดง่ายๆก็คือเขามีวิสัยทัศน์ในการที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย มาจากคอนเซปต์ที่บอกว่าลูกค้าไม่รู้หรอกว่าตัวเองต้องการอะไร จนกว่าจะได้เห็นสินค้านั้นๆ โอเคค่ะ EP นี้ก็เป็นที่มาที่ไปของประโยคนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ยินประโยคนี้บ่อยมาก แต่หลายคนยังไม่รู้ที่มาที่ไปว่าที่มาหรือว่าต้นกำเนิดของประโยคนี้มันมาจากอะไร ถ้าสมมติว่าคุณมีสินค้าและต้องการทำการตลาด คุณก็ลองนำคอนเซปต์นี้ไปลองใช้ดูนะคะว่าบางทีเวลาที่คุณจะผลิตสินค้าอะไรขึ้นมาก็ตาม คุณอาจจะต้องใช้แกนแนวคิดนี้นะคะ ก็คือไปทำให้ลูกค้าเห็นสินค้าของคุณก่อน และหลังจากนั้นเขาจะอยากได้เอง